มื้อนี้ก็เฮ็ดแนวอยากแนวกินคือเก่าล่ะ ค่ำมาแลงมา อุ๊ย หมดหมดเลย โอ้ย อู้ หมดหมดเลย ไปตลาดมาครับ ปิ้งกบปิ้งเขียดแล้วพี่น้อง ได้กบมาสี่ตัวมื้อนี้ บ่ได้ไปไต่ ไปตลาด ไปไต่อยู่ตลาด โอ้ย มันหยาบๆเลย หอมห่วยๆพี่น้อง มันจะแซ่บบ่ อุ้ย มันหยาบๆ กบมันพี่น้อง กบมัน บ่แม่นกบข่อย ปิ้งแซ่บๆ กินกับตำบักถั่ว ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ ทุ่มหกนาทีแล้ว จะได้ไปส่งเมียไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย สุกบ่น้อปิ้งกบข่อยนี่